โตโน่งงมากจู่ๆก้อยอรัชพรปล่อยโฮกลางรายการรู้สาเหตุแล้วบีบมือแน่นๆค่ะ เรียกว่าเป็นนักร้องนักแสดงที่มากฝีมืออีกคนหนึ่งสำหรับโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีทำให้มีผลงานให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันเป็นจำนวนมาก ทั้งผลงานเพลงและงานละคร ล่าสุดนั้นหนุ่มโตโน่ได้มีโอกาสเป็นแขกรับเชิญในรายการถ้าหนูรักพี่จะรักป้า EP ที่ 119 ดำเนินรายการโดยก้อยนัตตี้ดรีมค่ะ ซึ่งมีบางช่วงบางตอนคำพูดของหนุ่มโตโน่นั้นทำเอากับสาวก้อยน้ำตาคลอกันเลยทีเดียว โดยสาวก้อยถามว่าพี่โตโน่มีโมเมนต์ขี้หึงขี้หวงแบบนี้บ้างไหม โตโน่บอกเลยว่าไม่เลยค่ะ ก้อยถามต่อว่าเพราะเราผ่านชีวิตมาเลยเปลี่ยนว่าพื้นฐานเราไม่เป็นอยู่แล้ว โตโน่บอกว่านิชานั้นเป็นคนที่มีความสิ่งดีงาม ไม่รู้จะเอาคำไหนมาบอก ก้อยเข้าใจไหมต่อให้วันหนึ่งเขาชอบคนอื่น เราก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ต้องดีกับชีวิตเขา เราก็เลยไม่ได้ไปคิดถึงตรงนั้น เราอยากให้เขามีความสุขจริงๆ เขาเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ดูแลทางบ้าน ตั้งแต่อายุ 20 ก้อยบอกต่อว่าพี่ช่วงนี้หนูก็เซนซิทีฟเรื่องตัวเอง คือในช่วงนี้ก้อยอารมณ์สวิง ก็เลยแบบว่าเล่าให้พี่โตโน่ฟังแล้วว่าก้อยนั้นจะไม่บอกกับทุกคน ก้อยจะบอกพี่โน่แค่นั้น ให้พี่โน่เยียวยาอยู่ค่ะในช่วงนี้ รู้แล้วสาเหตุแบบนี้บีบมือแน่นๆค่ะ